ปกเกมรอบนี้มันอะไรวะฮือเดฟ ทำไมต้อง ยำใส่ เซนลิลลี่เบอร์นี้ มีความไหนจะร้องไห้ไหนจะดอกลิลลี่ร่วง แล้วก็แบบ มีความฐานเถ้า ฐานเถ้าหรือว่าเศษคุกกี้วะ แต่มันเหมือนกับกำลังตกลงไปในหม้ออ่ะ คือชื่อชื่อแพทบอกหอคอยเค้กสุดอลหม่าน ซึ่งก็เออ ก็คงปีนหอคอยเค้กแหละ แต่ทำไมมึงกลายเป็นล่วงหอคอยกันแบบนี้ฮะ อ้อยอยากรู้เนื้อเรื่องต่อแล้ว ไม่สิ อันนี้คือเป็นเนื้อเรื่องแยกอะค่ะ ไม่เหมือนกับแพทที่แล้วนะ แพทที่แล้วที่ ลงคลิปไม่ทันนั้น มันจะเป็นเนื้อเรื่องของส่วนเนื้อเรื่องหลัก แต่อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่องของโหมดแยก ก็เดี๋ยวไว้ทำคลิปส่วนเนื้อเรื่องหลักๆไปอีกที ตอนนี้ไปดูอัปเดตในเกมก่อนละกันเนาะ อัปเดตเรียบร้อย มุ่งสู่หอคอยเค้กค้นหาความลับที่ซ่อนอยู่บนหอคอยเค้กอลหม่าน อัปเดตใหม่ เดี๋ยวค่อยไปไล่ดู คุกกี้รสเพสทรี สุ่มพิเศษ คุกกี้ใหม่ เพิ่มอัตราสุ่มแล้ว ลัคกี้บอร์ดของน้องมะเดื่อ อยากฟังเรื่องราวในตำนานสวยงามไหม น้องเป็นตัวที่มาจากภาคโอเวน ซึ่งก็น่ารักดี <laughs> นั่นไง เจอหอคอยเค้กสุดอลหม่านแล้ว โอ้ นี่สินะโหมดใหม่ที่พูดถึงตะกี้ โอ้ จิมจึก โอ้ อลังการว่ะ โอ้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  หอคอยเค้กสุดอลหม่านมีชั้นต่างๆมากมาย ต้องเคลียร์แต่ละชั้นให้ได้เพื่อไปยังชั้นถัดไป แต่ละชั้นถูกแบ่งชั้นต่างๆ ท้าทายต่างกัน โจมตีปกติสู้บอส สู้ พี วี พี หีบสมบัติ ชั้นที่มีการต่อสู้ต้องทำตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้จึงจะเข้าไปชั้นนั้นได้ อย่าลืมเช็คให้ดีก่อนล่ะ ต่อสู้สำเร็จจะได้รางวัลและสามารถโจมตีซ้ำในชั้นเดิมได้ โอ้ แต่ เอิ่ม ใช้กุญแจ โอเค เมื่อกี้ถอยกลับออกมาจากที่มันเป็นหอคอยอะเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาดูพวกอัปเดตกิจกรรมแล้วกัน ฝ่าด่านโหด นี่ไง <laughs> เปลวไฟที่ลุกเพลิง แยมที่หยดเยิ้ม และคุกกี้ที่แตกเป็นเสียง ทั่วทุกสารทิศก้องด้วยเสียงกรีดร้องของเหล่าคุกกี้ มันยอดหอคอยเค้กสุดละหม่านจะมีอะไรรออยู่กันนะ ลัคกี้บอร์ดของคุกกี้รสมะเดื่อ อันนี้พอดีเราไปเติมเซตมาก็เลยได้มาอีกสองร้อย แต่เดี๋ยว ขอดูภารกิจรวบรวมแต่เขาคุกกี้น้องมะเดื่อหน่อย เรียกน้องเพราะว่าน้องก็คือน้อง <laughs> รวบรวมเยลลี่แต่เขาของคุกกี้รสมะเดื่อ คุกกี้รสมะเดื่อผู้อ่อนโยนออกจากป่าลึกมาวิ่งเล่น อยากชวนเพื่อนสัตว์สุดสนิทมาเล่นด้วยจัง งั้นเป่าเยลลี่แต่เขาให้เสียงดังกังวานซะแล้ว ไปทักทายคุกกี้รสมะเดื่อกัน แสงแดดที่สาดส่องท้องฟ้าที่แจ่มใส แครอทที่งอกงาม ปีนี้อุดมสมบูรณ์ แต่ไร่แครอทกว้างเบอร์นี้จะเก็บเกี่ยวยังไงไหวเนี่ย <laughs> มีรูทไหนบอกว่าจะมาช่วยกันเนี่ย หายไปไหนแล้วเหรอ อ้า คุกกี้รสแครอท อะไรเนี่ย อยู่นี่เหรอ ไปที่ไร่กันเถอะ เอ๊ะ ว่าแต่นั่นใครอ่ะ สวัสดี ยินดีได้รู้จักนะ อ่ะ มีตั้งหลายเท้าเนี่ย สุขภาพดีต่างหาก ไปทำไร่กับฉันไหม เอิมอย่าไปหลงคำพูดของคุกกี้รสแครอทนะ <laughs> บีรูทอาก้าแรงงานทาส <laughs> ฉันมาจากป่าลึกที่ไกลแสนไกล เป็นที่ที่งดงามมากเลยอะ แต่ว่าที่อาณาจักรนี้ก็ดูอบอุ่นและน่าอยู่มากนะ อยากเชิญเพื่อนของฉันมาที่นี่จัง โอ้โห ถ้าจะมีเพื่อนเยอะนะ อืม เป็นเพื่อนสัตว์น่ารักอะ ถ้าฉันเป่าแตรเขาเด็กๆ เอ้ย เพื่อนๆเหล่านั้นจะตามเสียงมา งั้นก็เป่าเลย ปูน อะ ไม่เห็นมีอะไรมาเลย คงจะไม่ได้ยินเสียงแตรเขาเพราะป่าอยู่ห่างไกลจากอาณาจักรน่ะ อะ แต่ถ้ามีแตรเขาเยอะๆก็ส่งเสียงดังกว่านี้ได้นี่ เป็นความคิดที่เจ๋ง หวังว่าเพื่อนสัตว์ทั้งหลายจะได้ยินแล้วตามเสียงมานะ พวกคุณใจดีจังเลย งั้นมาด้วย งั้นมาช่วยฉันรวบรวมแตรเขาหน่อยนะ กิจกรรมเล่นซ้ำได้ ว้าว ก็คือทำ mission วนๆไปเหอะ เดี๋ยวมันก็ได้ แต่ mission หนึ่งมีอันสองอันสามอัน เออ เอาเหอะ rate เกมนี้แม่งเอ้ย ฉันจะไม่ว่าอะไรมันอีกแล้ว เอาล่ะ แล้วก็สำหรับอัปเดตนี้ คุกกี้ที่มาใหม่เราก็จะมาสุ่มกันดูนะคะ มีสามหมื่นกว่า โอ้ นางสวย เป็นเห็นเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นแม่ชีอะไรเทือกๆนั้น ก็ดูสวยดีอยู่นะ เอาล่ะ ลองโลด มาหาเราเถอะนะ จิ้มจึก โอ้โห ผลประกอบการสิบโลแรก ได้มาแค่หิน <laughs> นี่ขนาดว่ามีต้นทุนหินจากแพ็คที่เติมแล้วนะ โอ้ย เกลือ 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 โอ้ย เอ้า เอ้ย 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 ใช่ไหม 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 ใช่ไหม
반죽과 오븐과 마녀의 이름으로 당신을 벌하겠습니다.
โอ้ โอ้
생페스처리 교단의 가르침을 들어보시겠습니까?
โอ้แม่คุณคนสวยในที่สุดก็มาหาเรา เห็นเมื่อกี้เหมือนเป็นสะบัดมือเหมือนหน้าไม้ Assassin's Creed เปล่าเนี่ย โอ้ยเรฟดีเรฟดี นักบุญ ลองฟังคำสอนแห่งคณะนักบุญเพสทรีหน่อยไหม สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเพสทรีคืออะไรจริงๆคือมันเป็นขนมหมวดหนึ่งซึ่ง ยกตัวอย่างขนมในหมวดนี้ที่น่าจะนึกออกง่ายๆก็คือพวก พายแบบ พาย โลตัสอะไรพวกนี้ค่ะ <laughs> หรือพวกพายกรอบอะไรเงี้ยกับพวกครัวซอง เพราะฉะนั้น นางก็คือ เป็นคุกกี้รสขนมปังอบอะสักอย่างเนี่ยแหละเนาะ <laughs> อ่าได้เธอแล้วดีใจ ในที่สุดก็ได้เธอมา อย่างนี้ที่เราซื้อของค่อยคุ้มหน่อย <laughs> เย่ เหลือทำทุนไว้หมื่นฝ่า จะลงทันผู้ฝ่าฝืนกฎระเบียบแห่งโลกคุกกี้ ยินดีด้วย เฮสที ผู้พิพากษาแห่งส้มเงินเดินทางถึงอาณาจักรแล้ว พอดียังไม่มีงบนะจ๊ะ เราไปก่อนนะ เดี๋ยวดูซิตอนนี้นางอยู่ส่วนไหนในเมืองเลย ตอนนี้ก็แอบซื้อของตกแต่งธีมของนางมาแล้ว แต่ว่าของตกแต่งรอบนี้มันมาแปลกหน่อย คือมัน จะได้ต่อเมื่อแต้มกิจกรรมมันถึงเท่านั้นน่ะ ก็เลย เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เปไปค่ะ <laughs> เผื่อว่ากิจกรรมไม่ทันอะไรยังไง เอ๊ะไม่สิกิจกรรมมันก็เรื่อยๆ อุ้ยนั่นไง อยู่นั่น เฮ้ยผ้าคลุม เอาหาย อันนั้นไง ผ้าคลุมด้านหลังนางสวยนะ เป็นลายส้มอ่ะ ขออนุญาตหิ้วนะ หิ้วทีคือทำท่าแบบ ทำอะไรอ่ะ ฮะ ยืนแขนยืนแขน คือแบบ ทำอะไร อุ้ยท่าลงเท่อะ กวาดพื้นกวาดพื้น จริงๆนะ คือแบบผ้าคลุมด้านหลังสวยมากเลยอ่ะ อุ้ย <laughs> มีความมีนกเหมือนกันนี่หว่า เอ๊ะน่ารัก <laughs> ทำไมตัวที่ฉันเมนมันต้องเป็นพวกธีมนักบวชกับมีนกวะ เนี่ยน่ารัก น่ารักที่สุด ชึบ อ๋อ นี่สูตรภาวนา โอ้ หน้าไม้วิงวับเลย
장전 완료.
พร้อมพิพากษา
빵과 우유면 충분합니다.
แค่ขนมปังและนมก็พอแล้ว โอ้ สมถะนะ ดู คำปฏิญาณแด่คณะนักบุญ หอคอยเค้กที่ถูกทิ้งจากงานเลี้ยง อันนี้เป็นแลนด์มาร์คใหม่ค่ะ หอคอยเค้กขนาดยักษ์ที่เหล่าทวยเทพทิ้งไว้หลังจากที่ออกจากงานเลี้ยงไป
วันนั้นมีขนมรูปร่างเหมือนกับคุกกี้วางไว้ด้วยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ หากเข้าไปใกล้ๆก็จะเห็นเทียนที่ส่องแสงอยู่อย่างเลือนลางแถมยังมีเสียงกระซิบอันแผ่วเบาที่บอกเล่าเรื่องราวความลับของเหล่าคุกกี้อีกด้วย แล้วก็เป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่ โหแลนด์มาร์คอันนี้มันใช้เค้กอัพนี่หว่าอุ้ย อันนี้ของของ เอช ที ใช่ปะ ห้องสารภาพบาป ในวันที่ผ้าม่านแห่งความลับถูกเปิดออกคณะนักบุญ เอช ที ก็เริ่มเคลื่อนไหว พื้นที่ด้านในของห้องนี้เป็นเพียงที่เล็กๆแคบๆ ซึ่งมีเพียงสมาชิกของคณะนักบุญเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ได้ เรียกว่าเป็นที่ที่กุมความลับมากมายเอาไว้เลยทีเดียว และมันก็ใช้เค้ก เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะมึง มึงบ้าเปล่า มันคือไอ้ไอ้มอนหมาเค้กที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆอ่ะ ไอ้มอนหมาเค้กตัวนั้นน่ะ คือมึงเอาเขามาใส่อยู่ในในโหลเรียงกันไว้แบบนี้คือ ได้เหรอ ได้แหละ ชิ้นเค้กครีมสดที่ดูเหมือนพร้อมจะเห่าเสียงดังและวิ่งหนีออกมาได้ทุกเมื่อ ถ้าลองเรียกชื่อพวกมันก็จะสั่นหางกันดุกดิกดุกดิกเชียวล่ะ คือถ้ามองเป็นขนมปกติก็โอเคแหละ แต่แบบพอมาเค้กในเกมคือหมามันก็ <laughs> เกมมันกาวอะไรเนี่ย อุ้ยชิ้นนี้น่าสนใจ ตามตำราที่กล่าวไว้ว่าถาดลักษณะนี้นำทางคุกกี้โบราณไปสู่สวรรค์เรื่องจริงเหรอ แล้วนั่งบนถาดก็จะรู้สึกความเย็นเยือกอย่างบอกไม่ถูก เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถาดคุกกี้แห่งโชคชะตาหรือถาดคุกกี้ไปโดนแดง ไม่ได้แล้วแบบนี้ต้องเอาไปลอง <laughs> อยากเอามาลองดูว่าพวกคุกกี้จะทำยังไงกับถาดอย่างนี้ <laughs> นี่มันถาดสังเวยคุกกี้หรือไงวะ เอ เอาใครมานั่งดีวะ <laughs> สรุปว่ามันคือของตกแต่งที่เอาไว้ใช้ทำอย่างนี้หรอกเหรอ <laughs> แม่งเอ้ย เอาคุกกี้มานั่งถาดแล้วแบบ เออ <laughs> ตั้งใจจะบอกสุดๆเลยนี่ว่าว่าต้องเอาคุกกี้มาโดนคนกิน สำหรับของตกแต่งรอบนี้ก็มีคร่าวๆประมาณเท่านี้เนาะ ก็ถ้าเกิดใครชอบชิ้นไหนก็สะสมเงินสะสมเพชรแล้วก็เค้กสวยเองตามสะดวกค่ะ สำหรับของลำดับต่อไปที่จะมาพูดถึงต่อก็แน่นอน ต้องของของคุกกี้เพสทรีอยู่แล้ว <laughs> พอดีซื้อแพ็กเกจเอาไว้แล้ว เพราะว่า ไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้อะไรซื้อ ถ้าเป็นเพชรก็แบบไม่ได้มีเพชรขนาดนั้น ต้องเปย์อยู่ดี ไอ้นั่นไง เอาล่ะ เดี๋ยววางไว้แล้วพาตัวนางมาเล่น โอ้ย <laughs> ถาดนี่เหมือนจะมีเขือคุกกี้มานั่งแบบเต็มใจด้วย <laughs> โอ้ย พวกเธอ พวกเธอไม่รู้อะไรซะแล้วว่ามันคือถาดอะไร อ่ะ เพสทรีอยู่นี่เอง ขอโทษนะ ขอหิ้วตัวเธอไปหน่อยละกันนะ <laughs> นางมานั่งแล้ว มานั่งแล้ว อืม นั่ง นั่งแล้ว เออ ก็กระซิบสภาพแบบปกติปะ เอ๊ะ ทำไมที่กัน อะ แม่งมีความสารลับว่ะ <laughs> นี่มันลัทธิมืดหรืออะไรเนี่ย เออ แต่ตีมันก็ให้จริงๆอย่างนั้นนะนะ โอ้ย เจ้านกตัวนั้น อ๋อ แง่ เหมือนกับเป็นที่ปรึกษาความลับจริงๆด้วย ไม่สิ เหมือนที่ส่งมอบงานลัทธิอะไรเรื่องนั้นเลยมากกว่า อุ้ย โทษที โอ้ย อีกรอบแล้วกันนะ เป็นแบบ กระซิบรหัส รับสาร รับเสร็จ โอเค ส่งสารกลับคืน เดี๋ยวไปทำงานละค่ะ ฝากนกจิ๊บจิ๊บไปรายงานนะคะ <laughs> โอ้ และไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็ควรจะไปต่อกับหอคอยสักที <laughs> พาไปดูเล่นคร่าวๆก่อน เพราะว่า แค่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นการเล่นแบบไหน แต่คิดว่าก็คง เหมือน บอสหอคอยทั่วไปละมั้ง <laughs> เอาล่ะ เตรียมพร้อมไปโลด จะขอใช้เซตที่ฟาร์มเอาไว้แต่ดั้งเดิมก่อน อ๋อ มันมีเงื่อนไขของการเข้าแต่ละชั้นด้วยนี่นา ถ้าอย่างนั้นก็ไปจัดทีมกันก่อน <laughs>
겸허하게 받아들이세요.
โอเค เรียบร้อยแล้ว อย่างนี้ก็ต้องไปลุยกันโลด อือหือ ตามหลังแล้วมันก็ดูไม่มีอะไรหรอกนะ แต่ว่าอะไรคือฉากหลังเองมีลูกกระตาฮะ อันนี้แอบมีปัญหาเรื่องเสียงนิดหน่อย อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่า อยากให้โฟกัสฉากหลังมากกว่า ด่าหน้าอะไรมีลูกตาอยู่ด้านหลังกับกองขนมเครือย่าง โอ้อ่านแล้วแฮะ อ้าว เสียงตอนชนะไม่ใช่เสียงเพสทรีช่างเถอะ ก็ถ้าเกิดลงหอคอยครั้งแรกก็จะได้เค้กมา ซึ่งก็คือไอ้เค้กที่เอาไปซื้อ แลนด์มาร์คซื้อของประดับอะไรเนี่ยแหละค่ะ แต่ดูจากปริมาณที่ให้เราคิดว่าน่าต้องเก็บลากเลือดมัง แง ก็คร่าวๆเกี่ยวกับหอคอยก็มีประมาณอยู่เท่านี้แหละค่ะ สำหรับสิ่งที่ เราจะต้องทำก็คือนั่งขึ้นหอคอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะ ไม่รู้สิ หอคอยมันมีทั้งหมดกี่ชั้นนะ หนึ่งร้อยห้าสิบชั้นหรือเปล่า แต่ว่าเห็นว่าตอนนี้เกิดไม่กี่ชั้นอยู่ ก็ถ้าเกิดอย่างนั้นเราก็ต้องรอเล่นให้มันเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> แอบมาแวะดูน้องเพสทรีหน่อย <laughs> น่ารัก ในนามแห่งแม่มดแป้งและเตาอบ ฉันจะลงทันเธอเอง <laughs> นี่มันโค้ดแบบตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเองชัดๆ <laughs> นางน่ารัก ไหนดูเรื่องราวของนางหน่อยสิ ในนามของแม่มดแป้งและเตาอบจะขอรับหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ ในวันที่คุกกี้รสเพสทรีชำระร่างกายในน้ำเกลือศักดิ์สิทธิ์ทั้งชื่อในอดีตและรสชาติเดิมที่เคยมีก็หายไป ภายใต้ผ้าคลุมแผ่นแป้งสดที่ส่องประกายเป็นสีทองหลงเหลือไว้เพียงความภักดีต่อคณะนักบุญเพสทรี และความประสงค์ที่จะปกป้องกฎระเบียบแห่งโลกคุกกี้เพียงเท่านั้น ตามคำสอนของคณะนักบุญเพสทรีได้กล่าวไว้ว่า พื้นฐานที่จะไม่ทำให้ขนมแตกง่าย คือการวางแป้งเรียงกันเป็นชั้นๆแล้วนวดกดลงไปจนทำให้แม้แต่ความยั่วยุในจิตใจต้องแบนไปด้วย นับเป็นการบำเพ็ญทุกขกิริยาที่พึงกระทำ คุกกี้รสเพสทรีได้รับการมอบหมายหน้าที่ให้ไปสำรวจสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เสื่อมโทรมลง จึงได้ออกเดินทางไปพร้อมกับหน้าไม้ส้อมเงินศักดิ์สิทธิ์ที่พร้อมจะพุ่งทะยานสู่ฟ้าด้วยปลายทั้งสามอันแหลมคม และหน้าไม้ส้อมแห่งคณะนักบุญที่เป็นสัญลักษณ์แห่งคำพิพากษาก็ยังส่องประกายอย่างเยือกเย็นอยู่ทุกวัน โอ้โห ประวัติน้องดูซีเรียสจริงจังมาก แต่เอ๊ะ มีแต่พูดถึงว่าก่อนหน้านี้น้องไม่ใช่รสนี้ด้วยเว้ย <laughs> แม่งนี่มัน ลัทธิศาสนาอะไรสักอย่างจริงๆด้วยสินะ ไอเพสทีเนี่ย <laughs> โอ้ยแอบอยากรู้เลยว่าจริงๆเมื่อก่อนน้องเป็นคุกกี้อะไร แต่แบบน้องก็บอกแล้วว่า น้องชุบตัวแล้วล้างตัวแล้ว น้องไม่เหลือรสเดิมแล้ว <laughs> เอิ่ม ก็ได้แต่สงสัยต่อไปแล้วนะ อยากรีบจัดการให้เสร็จแล้วกลับไปไวๆ อือหือ ดูจริงจังดีนะ <laughs> เดี๋ยวเราลองพานางไป skill กันดูนะว่าจะเป็นยังไง อ๋อ ยิงหน้าไม้เป็นอย่างนี้นี่เอง แต่ลักษณะธนูเมื่อตะกี้ก็เห็นแล้วนะว่ามันออกแนวแบบ จะเป็นชิ่งชิ่งหน่อยอะ แล้วแบบท่าดีใจของน้องคือเหมือนกับแบบ สวดภาวนาชู หน้าไม้แล้วก็สวดภาวนา <laughs> ก็เอาท่าที่น้องสบายใจอะเนาะ <laughs> สำหรับอัปเดตนี้หลายคนคงรู้ว่าไม่ได้มีแต่น้องเพสทีที่เข้าเนาะ ก็มีน้องมะเดื่อด้วย แต่ว่าน้องเป็นตัวที่เป็นตัวเก็บกิจกรรมก็ต้อง เก็บแต้มลัคกี้บอร์ดกันวนไปค่ะ <laughs> อันนี้มีเห็นมีสองร้อยนี่คือไปเติมมาก่อน เดี๋ยวจะมากดให้ดูว่าเราจะได้อะไรกันมั่งจะเกลือกันไหม <laughs> กดรอด นึดนึดตึ๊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 ด ตึ๊ด แงว <laughs> ได้แค่ก้อนเนื้อเอง เวรกรรม เอาละถึงจะได้แค่เนื้อแต่เราก็จะไม่ท้อถอย ไปต่อไปต่อ ได้แค่เข็มทิศเองอะ เอาละตาที่สาม ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้ได้ ขอให้โดน รอบนี้จะได้ไหม เฮ้ย ใกล้ใกล้ เอ้ย ได้จริงด้วย
우리 함께 숲속을 달려보자.
เราไปวิ่งเล่นในป่ากันเถอะ อ๋อย เสียงน้องคือ มันเสียงออกโทนผู้หญิงนิดนึงก็จริงแต่มันก็เป็นโทนเด็กได้ด้วยอ่ะ ก็คือ เกมยังต้องตั้งใจจะให้น้องไม่มีเพศต่อไปสินะ <laughs> โอเค ได้ เราไม่มีปัญหา เพราะว่าแต่ไหนแต่ไรภาคลาย เอ้ย ในภาคโอเวนก็ไม่มีเพศอยู่ละ <laughs> ในที่สุดเราก็ได้ เย้ เดี๋ยวยังไม่ refresh board แล้วกัน เดี๋ยวค่อยมา refresh เอาทีหลัง <laughs> พอดีเผื่ออยากเก็บอะไรทำไม เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ ใครจะไม่รู้ กดรอบสุดท้ายเอาเลิกเอาใช้ <laughs> สรุปได้เกลือเนาะ นาน <laughs> อ้าไม่ทันขาดคำแง โอเค จากตรงนี้ก็ ยินดีด้วยนะ คุกกี้และมะเดื่อผู้ถ่ายทอดเรื่องราวแห่งป่าลึกเดินทางมาถึงอาณาจักรแล้ว ซื้อแพ็กเกจเฉลิมฉลองการได้พบกับคุกกี้และมะเดื่อแล้ว ทำให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก จะเล่นกับเหล่าคุกกี้ให้สนุกสุดๆไปเลย แง่น้องน่ารัก ไหนดูซิน้องอยู่ส่วนไหนของเมืองแล้ว <laughs> อ้านั่นไงแง ขอหิ้วหน่อยนะ เอ เออ อยู่แถวนี้กันแล้วกันนะ <laughs> ดูดิน้อง สี่ขาเป็นกวางเลย เห็นเขาว่าสี่ขาอย่างนี้เขาเรียกว่าเซนวิทอร์ปะไม่ใช่เซนทอร์ แต่ก็ยังไงก็น่ารักอ่ะ <laughs> น่ารักสมัยโอเวนยังไงออกมาภาค Kingdom โคตรน่ารักกว่าเดิม เอ้ย น้องส่องหาอะไรอ่ะ <laughs> มีความมาพร้อมแตร เดี๋ยวลองรดน้ำต้นไม้นะ เอ้ย น้องชื่นใจรดน้ำต้นไม้ <laughs> อ้าว น้องไปไหนอะไม่รู้ เดี๋ยวเรามาลองพาน้องไปเทสก่อนนะคะ ว่า skill น้องจะเป็นยังไง ไปคู่กับเพสทรีโลดน้อง โอ้ <laughs> skill น้อง โอ้ อ๋อ skill น้องเรียกนกมาเป่างี้เลยเหรอ <laughs> เออ เข้าท่าดีเว้ย ไอ้ท่าน้องชนะเป็นแบบตะกุยขึ้นฟ้าด้วยอ่ะ น่ารัก เอ๊ <laughs> เป็นไอ้เต้าความน่ารักที่ถึงแม้จะไม่ได้เป็นตัวประจำแพทแต่ก็ น่ารัก <laughs> ทำไมเดฟชอบเอาตัวน่ารักมาเป็นตัวกิจกรรมวะ หรือเพราะว่าอย่างนั้นมันจะได้คนมีแรงทำกิจกรรมดี <laughs> ไหนแอบส่องซิ เอ้ย กำลังหาน้องอยู่พอดีน้องมาอยู่ทำไมตรงนี้ เงี้ <laughs> ท่านั่งน้องคือแบบท่าม้านั่งมากเลยอะคือ ไอคนที่เห็นตามมีมที่เป็นมีมม้านั่งอะ เอ้ย เดี๋ยวนั่งอีกรอบนะ เงี้โอ้ย มีความแบบย่องแยกย่องแยก เหมือนม้าเต้นด้วยอ่ะ น่ารัก ถึงน้องครึ่งล่างเป็นกวางก็เหอะ แต่ก็น่ารักอยู่ดี เออ จะว่าไปยังไม่เคยเห็นท่านั่งของเพสทรีเลยแฮะ อ๋อ ถ้านั่งถาดนางก็นั่งแบบนี้สินะ <laughs> ก็ น่ารักไปอีกแบบอะ แต่นางออกแนวสวยๆคูลๆมากกว่านั่นเอง <laughs> ก็ไม่ใช่ไม่ชอบ แต่ก็แบบ ดูจาก story แล้วแบบ <laughs> ทำไมมันมีความดูลัทธิมืดจังวะ <laughs> อ้าว จู่ๆมีเนื้อเรื่องเฉย อันนี้กำลังว่าจะปิดคลิปแล้วก็เลยฟาร์มนิดฟาร์มหน่อย แล้วก็มาพบเจอว่ามันมีเนื้อเรื่องใหม่ขึ้นมาของเกี่ยวกับการสร้างอาณาจักรค่ะ ช่วงนี้เหมือนอาณาจักรจะค่อยๆแคบลงเลยนะ งั้นแบบนี้ก็ต้องขยายดินแดนสิ จะทำแบบนั้นตลอดไปได้ยังไง ให้จัดการกับบ้านคุกกี้ที่มากขึ้นก็คงลำบาก เออจริง <laughs> ทุกวันนี้ที่แต่งเมืองจะไม่มีโลก ที่จริงยังมีวิธีดีๆอยู่นะ สามารถเอาบ้านคุกกี้มารวมเข้ากันเป็นบ้านสองชั้นได้ยังไงล่ะ จริงเหรอ บ้านสองชั้นเหรอ มีห้องใต้ดินนะเปล่า เออ <laughs> ดูเหมือนสตรอเบอรี่ชอบ ฟังดูไม่เลวนะ ถึงไม่ต้องขยายดินแดน แต่ก็เหมือนมีพื้นที่เพิ่มขึ้น ใช่แล้ว ให้พวกเราจัดการเถอะ เอาล่ะ ในเมื่อเขาแนะนำมาเราก็ต้องจัดไปค่ะ อันนี้คือพามาสาธิตว่าไอ้ระบบรวมบ้านทำยังไงก็คือ พอเราจิ้มอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะมีปุ่มพิเศษขึ้นมาสีฟ้าๆคู่นั้น ปึ้ง จิ้มปุ่มนั้นเข้าไปคือจะรวมได้บ้านใหม่แล้ว แล้วก็เราก็จัดบ้านตามสะดวกไปเลยค่ะ ถ้าเกิดมีบ้านอยู่รวมกันหลายๆหลังก็สามารถรวมกันได้ แบบทางนี้เดี๋ยวจะพามาดูสภาพทางนี้นิดนึง <laughs> เมืองรกนิดหน่อย แต่ก็ถ้ามันอยู่ใกล้กันอยู่แล้วมันก็สามารถกดจิ้มให้มันรวมกันทีเดียวได้เลย ซึ่งเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าพร้อมมาก ลากไปจิ้มรวมกันได้โลด ถ้าเกิดใครจิ้มดูตรงที่เป็นบ้านที่รวมกันไปแล้วจะเห็นว่ามันมีปุ่มสีส้มอยู่ ซึ่งถ้ากดไปมันก็จะเป็นการแยกบ้านหลังที่มันรวมกันแล้วออกมาเป็นบ้านหลังเดียวอีกครั้ง ซึ่งอันนี้เราแยกออกมาเพื่อจะมารวมกับหลังทางนี้อีกที <laughs> เดี๋ยวหาที่วางก่อน ซึ่งสภาพบ้านที่รวมได้ก็คือ นี่ค่ะ เวลาได้ลูกกวาดมาทีก็คือจะได้แบบคูณสองเท่าไปเลย แต่ก็ของอัพจากเดิม ก็จะสองเท่าตามไปด้วย เพราะฉะนั้นก็ชั่งใจกันเอาเองแล้วกันนะว่าจะยังไง <laughs> ทำตาม quest แล้วเดี๋ยวไปดูเนื้อเรื่องกันต่อเลย ว้าว เท่สุดๆไปเลย เอาบ้านคุกกี้สองหลังมารวมกันก็ได้ดาวลูกกวาดออกมาสองเท่าเหมือนเดิม สมบูรณ์แบบเลย สนุกจริงๆ งั้นก็มารวมบ้านคุกกี้ทั้งหมดเลยดีกว่า ไม่จำเป็นต้องรวมเข้าด้วยกันหมดหรอก อ๋อ เพราะเมื่อกี้ที่เราก็พูดถึงไปแล้วเนาะว่ายิ่งเอามารวมกันคือมันก็จะยิ่งอันนี้ ดินแดนจะได้กว้างขึ้นไปอีกไง มารวมกันให้หมดไปเลย นำเตือนเนี่ยนะ
<laughs> คือยิ่งเอามารวมกันก็เท่ากับว่าเวลาเราอัพบ้านแต่ละหลังทีก็เหมือนกับอัพทีเดียวพร้อมกันสองหลังอะ่ะ ก็คือทรัพยากร <laughs> คุณก็ต้องหามาสองเท่า <laughs> ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกใจแต่ทางนี้จะเป็นสายแบบชอบตุนทรัพยากรมันก็เลยจะลำบากหนักอกหนักใจนิดนึงบ้างตามประสาเลยนะ <laughs> แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราพลาดกันไปก็คือ จุดตรงนี้ค่ะ มีคุณโนไมสโตรซึ่งบางคนอาจจะลืมเขาไปแล้ว <laughs> เพราะเขาปรากฏตัวครั้งแรกเลยอยู่ที่แมปด่านหนึ่ง เป็นหนึ่งในโนมผู้โชคร้ายที่เราต้องไปช่วยอะไรเงี้ย แล้วพอเขากลับมาคือเขาเป็นคนที่เสนอให้เราว่าจะช่วยอัปปราสาทยังไง เป็นส่วนของบทช่วยสอนที่นานเป็นชาติละไม่ได้เจอเขาจู่ๆเขามาโผล่ตรงนี้มีอะไรกันนะ จิ้มหน่อยดิ เราชมฝีมืออันน่าทึ่งได้เลย โอ้ยยุ่งจนหัวปั่น เยี่ยม ดีไซน์เปเวอร์ ออกมาแล้วเหรอ รอสักครู่ ขอจัดการตรงนี้ก่อนนะ ก็สำหรับการอัปเดตรอบนี้ก็มีหลักๆประมาณเท่านี้แหละค่ะ เดี๋ยวมันจะมีอัปเดตอีกทีวันที่ ยี่สิบแปด confirm มาแล้วเนาะในช่วงเวลาที่มาอัดแก้ แก้คลิปเสียงแล้วก็ลงตอนนี้นะคะ ก็ถึงวันนั้นเดี๋ยวอาจจะไลฟ์หรืออะไรสักอย่างให้มันทำทันหน่อยเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมและชอบก็กดไลค์ Subscribe แชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ดิฉันมิลาและช่อง MoonlightMila ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ